สวัสดีครับแป้งจาก FPVthai นะครับ เดี๋ยวสอนวิธีการใช้เจ้า Diatone gtr 249 นะครับ HD แล้วก็แว่น EV 800 D แล้วก็รีโมท tx16s นะครับ เจ้ารีโมท tx16s ตัวเนี้ยนะครับ มาพร้อมกับโมดูล TBS Crossfire ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราใส่ receiver XM Plus เพราะฉะนั้นเรายังไม่ต้องใช้ตัวนี้นะครับ มาดูรีโมทก่อน รีโมทเนี่ยเป็น tx16s นะของ Radio Master สวิตช์มีเยอะมากนะครับ แต่ว่าเราใช้ไม่ครบนะครับ มันสามารถโปรแกรมได้ให้ใช้สวิตช์ไหนบ้างนะครับ ก่อนเล่นนะครับ ก็เปิดรีโมท
Welcome to OpenTX.
เปิดรีโมทปุ๊บนะครับมาดูกันเลยสวิตช์ที่เราใช้นะครับ fail set not set ไม่เป็นไรกด return ออกนะครับ ทีนี้มาก็สวิตช์นะครับ SF เนี่ยคือ arm นะครับ คือ start เครื่อง drone ตัวนี้เป็นโหมดนะครับ มี angle horizon acro แล้วก็buzzer คือตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็น reset เวลา เวลาก่อนเล่นนะครับปัดสวิตช์ทั้งหมดออกนอกตัวนะครับ ออกนอกตัวให้หมด ทีนี้ เวลาจะเล่นก็ปัดสวิตช์หนึ่งครั้งเข้าใบพัดโดรนก็จะเริ่มหมุนนะครับ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนคันเร่งขึ้นนะครับ มันก็จะเริ่มบินนะ ก็คือเดินหน้าเอียงซ้ายเอียงขวาหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ก็ pitch roll yaw นะครับ ในรีโมทเนี่ยมันจะมีเวลาอยู่นะครับถ้าเรา arm อยู่เนี่ย เวลามันจะนับถอยหลังนะครับ3นาที ทีนี้พอเราจะ reset เวลาให้กดอันบนขวานะครับ มันจะกลายเป็น3นาทีใหม่นะตอนนี้โมเดลนะครับที่เราใช้อยู่ก็คือโมเดลแรกนะครับ Aero นะครับ แต่ว่ามันสามารถเปลี่ยนโมเดลได้โดยกดอันนี้ค้างนะครับ แล้วกด select สามารถเปลี่ยนได้หลายโมเดลมากนะครับอันนี้คือการใช้รีโมทเบื้องต้น ตรงนี้คือ trim นะครับ ไม่ต้องไปแตะมันนะครับ เวลาเล่น ถ้ามันบินเอียงเราสามารถปรับ trim ได้ แต่ว่าตอนนี้เซตมาให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องไปเซตอะไรอีกนะครับ มาดูที่โดรนนะครับ โดรนเป็น gtr 249 นะครับHD มีช่องใส่ Memory Card นะครับ อยู่ฝั่งนี้นะ ใส่ Memory Card แล้วก็ปุ่มบันทึกนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ บันทึกอยู่ตรงนี้นะปุ่มบันทึกหนึ่งปุ่มนะครับ ตรงนี้นะหนึ่งปุ่ม อันนี้เป็นตัวเสียบ USB สำหรับตัว Flight Controller ครับ Receiver อยู่ข้างหลัง VTX นะครับ เป็นTBS นะUniFi Pro นะครับ ปรับได้ถึง 400 มิลลิวัตต์นะวิธีการใส่ใบนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ใบเนี่ยมันจะมี 2 แบบนะครับ มีใบหมุน ตามเข็มกับใบหมุนทวนเข็มนะครับนะ ตัวนี้วิธีการใส่ใบเป็นแบบนี้นะครับ ก็2ใบนี้จะเหมือนกันนะครับ อันนี้กับอันนี้จะเหมือนกัน นะสังเกตดีๆนะครับ มันดูยากนิดนึงนะ ถ้าเราไม่เคยใช้สังเกตคมนะครับ คมใบเนี่ยคือทิศทางการหมุนนะครับ ไอ้ตรงแหลมๆเนี่ยคือหลังใบนะครับแล้วก็ หมุนคมอยู่ตรงนี้ก็คือหมุนเข้าไฟฝั่งนี้นะครับ โอเค อันนี้คือตัวโดรน ต่อไปตัวแว่นนะครับ ตัวแว่นเนี่ยมันเป็นแว่น EV 800D ซึ่งมันสามารถถอดร่างได้นะครับ ประกอบได้นะ ก็คือเป็นได้ทั้งแว่นและทั้งจอในอันเดียวกัน ทีนี้ วิธีการชาร์จคือชาร์จผ่าน USB นะครับ แบตอยู่ในตัว สามารถใส่ Memory Card ได้ แล้วก็กดบันทึกได้ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ช่องสัญญาณเนี่ยเราตั้งไว้ที่ช่อง A1 นะครับ เสาเวลาใส่สลับกันได้ แต่ว่าต้องใส่ทั้งสองเสานะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาเสียบให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง เสียบแบตนะปึ๊บ เปิดจอนะครับ ติดเลยถ้าสังเกตดีๆนะครับ ข้อมูลบนจอเนี่ย ข้อมูลบนจอนะครับ จะมี แบตเตอรี่นะครับ อยู่ฝั่งซ้าย แบตเตอรี่เต็มนะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ย แบตเตอรี่ควรจะอยู่ ไม่ต่ำกว่า 3.3 นะครับ จริงๆแล้วบินได้ประมาณ 11.0 พอแล้วนะครับ 11.0 ควรจะเลิกละ หยุดบินนะครับ ไม่ควรต่ำกว่านั้นนะครับ ก็ เวลาในการบินช่องสัญญาณที่มันอยู่นะครับ แล้วก็มันบอกแบต not full ไม่เป็นไรนะครับ แต่ที่สำคัญเลยคือ ค่าพวกนี้นะครับสำคัญมาก โอเค เดี๋ยวมาดูอีกอย่างนะครับ มาลอง arm กันนะครับนะ อันนี้จะอันตรายนิดนึง แต่ว่า arm ปุ๊บใบจะหมุน นะครับ พอเรา arm ปุ๊บโดรนมันจะเริ่มตั้งตัวขึ้นมาเองนะครับ ค่อยๆค่อยๆยกคันเร่งนะครับ คันเร่งเนี่ย ยกประมาณนี้นะครับ ประมาณ 35% ก็จะเริ่มบินละ นะ ตอนแรกๆเนี่ยให้เราพยายามบิน ระนาบ กับพื้นนะครับ ระนาบกับพื้นไปก่อนให้ไม่ต้องไอ้นี่มากนะครับ ไม่ต้องขึ้นสูงมาก แล้วพอเราบินเก่งแล้วเดินหน้าถอยหลังเอียงซ้ายเอียงขวาได้แล้ว แล้วเราค่อยหมุนตัวนะครับนะ หมุนตัวอย่างนี้แล้วกลับมานะครับ ตอนแรกอาจจะไม่ต้องใส่แว่นเพราะว่า มันจะ ลำบากนิดนึง แต่ว่าพอเราเล่นเก่งแล้วเราเริ่มใส่แว่นเราอาจจะบินได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค ถ้ามีคำถามก็โทรมาได้เลยครับ โอเคครับ อันนี้คือวิธีชาร์จแบตนะครับ ก็เสียบไฟบ้านนะครับ แล้วก็ที่เครื่องชาร์จเนี่ยมันจะมี 4.2 โวลต์กับ 0.5 แอมป์แต่มันสามารถปรับได้นะครับ ไปถึง 2.5 แต่ว่าเราใช้แค่ 0.5 พอนะครับ วิธีเสียบข้างล่างนะครับ ข้างซ้ายนะครับที่ฝั่งนี้ แล้วก็ข้างขวานะครับ จิ้มเข้าไป โอเค เห็นไหม มันขึ้น จำนวน เซลล์ให้นะครับ แล้วก็ กดหนึ่งครั้ง อ๋อต้องเสียบสองฝั่ง ครับพอมันชาร์จเนี่ยมันจะขึ้น charging นะครับ เห็นไหมเสียบปุ๊บขึ้น charging เลย ก็แสดงว่ากำลังชาร์จอยู่พอมันชาร์จเสร็จนะครับมันจะขึ้นเป็นสีเขียวว่า complete สามารถดูเปอร์เซ็นต์ได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จำนวนแบตเนาะโอเค แค่นี้เองครับง่ายๆ